ที่เปิ้นได้ปูนฮือนะครับกำเหยียดกำเหยียดครับพี่น้องทั้งหลายอันยังจะเกิดขึ้นเอาไปฟังธรรมมหาราชตอนชูชกะต้องแตกตายนะครับท่านเจ้าพระครูสถาพรธรรมประโชติวัดดอนชัยตาลวดได้ก้อนใกล้เป็นคำข่าวครับจูจกได้ของเงินทองเสื้อผ้าจ้างมางัวควายปอร้อยอาหารการกินมากมายบ่น้อยน้ำตาลน้ำอ้อยของลำซาดิบลาบจีนแกงแค่ขัวพำพัดเจ้าต้มยำข้าวตำยื่นฮือปลายแถมมีสาวงามมาพ่อยื้อลูบไม้ลูบมือกอดหัดปู่พรามดีใจกินไปจนกัดกินหมดพร้อมเสียงที่มีกินไก่กินเนื้อแกงหยวกแกงปีกินลาบใส่ดีจิ้นจีจิ้นต้มกินตึงแคบหมูปลาทูจีนส้มขนมนมเนยบ่ไหวหั่นใส่หนังเหนียวฟังเปียมาใส่มาบลืนลงใส่อย่างโวยต้องพลามปวดกัดคางโอกคางโอยลุกนั่งห้องอวยป่วยผ้าออกเสียงกินมดกูอันเหมือนควายซ่อมเอียงตาใสเมียงเมียงหมุบมู่ห้องล้นหายาตำราตีหูฮือพรามได้ไม้แขวนกินยาลายปากกะดูยากแสนพรามเจ็บปวดแก้นหุยหุยให้ให้ ฮือกินยาผงสามถงนั่นใส บ่หันเป็นใดสักนิด พรามตาเลือกลนบ่ทนอาจพิษ อาหารที่ได้กินเกิน ความโลภแบบนี้ไผบ่สักเสินถึงแม้นมีเงิน เพลิดเพลินเลี้ยงใส่ กินเกินพระมานมันย่อยบ่ได้ต้องแตกตายไปแต่เล่า พรามชูชกตายไปเมื่อยามเจ้า ดังสนั่นเข้าถึงวังแตกตื่นกันเศร้า บาเฮเกกังข่าวพรามตายดัง คนฟังมายือ ที่พรามมันตาย ไปเพราะดานดื้อปากันเล่าลือวันนี้ พญาสนใจ ได้ไข่บอกจี้มาพร้อมกันนี่อย่ารอหาผ้า เปลือกไม้กวนก้านั่นหนอห่อร่างพรามนอ ฮือปอสมนา เรียกโหราจารย์ผู้หานเก่งกา หาวันเวลาเอาไว้ กำหนดเผาพรามวันดีนั้นใจเก้ากองอย่าได้ขาดตำวันดีปอดเล่า ฮือแม่นนานำฮือสูได้นำร่างพามปู่เฒ่า หาบหามกันไปป่าจ้าเตอะเจ้า เผาพรามมือมันเรียบร้อยซ้ำใดคนหามร่างดำตามก้อยขากุดแข้งห้อยน้ำตาง เอาคนแขนซอก นำนาตีผาง ก่อนจักโป่งวัง แห่เห็นแต่นแต่ เอาคนปากแหว่งนั้นมาช่วยแก้ซ้ำมาเป่าแหน่กาเป็ด คนหามบุบุญป่าไม้มนเกวด พอแวดหาตี้โปลงพามหมู่เขาเหล่านั้นปากันช่วยหามจักหาที่งามเผาพรามปู่เฒ่า จะเผาบนดอนซ้ำปลูกแต่งเต้าจะเอาเผาริมแม่น้ำซ้ำไว้ตักกินเมินนานเจนล้ำเข้าจากกันหันเบาดี หามกันลัดเลาะเซาะเข้าคอนผี เซาะเผาคอนผีกะหันจะมีที่เคยผ่านหัน ไก่ตนป้าหวานมันดีว่าอันเขากลัวว่ามันเหี่ยวมัน หามร่างพามไปจนปอจะก้าน บ่ปอจะด้านหมดแรง มีคนหนึ่งนั่นเข้ามาจัดแจงตัวข้านั่นแย้งพอได้ที่นี้ ป่าไม้กนตาแล่งกามาขี้มันก็เหมาะดี แต่ละ เขาก็ปากันไปนิมนต์พระ ฮือได้มาทำพิธีไปพอหลายวัดซ้ำพระบ่มีเหลือกาแม่ชีพระนิมนต์เสียง ไปขอลิมนต์พระเอาวัดเสียงเมียง มาแป่งคอเอียงบ่รับ ถามพระวัดไต ก็ยังมากับบอกว่าเฮานี่บ่เมื่อโลนไปหาพระ ที่อยู่วัดเหนืออู้จาคุมเครือเจื้อยังบ่ได้ ได้พระกุณวาม่วงย่างนั่นใสเปียบาทด้วยไปแหมเล่าเตียวหัวเงี่ยงขวามาถือไม่เต้าผิวดำกำเศร้าหลังโกปากกาสวกไล่ขี้เดือดโมโห กะตั้งนะโม ก็ปอปุดกอม บอกป้อออกเคย เอาผ้ามาต้อมมันฟังเข้างอมมือกว้า แป่งปากยอมแยมเอาสองมือคว้าสะแววเอาผ้าติดมือปากจมแจ้งจัก จับใจแต่หือค้างอยู่อื้ออื้อท่องมนว่าอ่าน ว่ากุศลาขอฮือมึงกัน บาปกรรมมาตันมึงละ ไปตกอเวจีวันนี้เตือนนะเน้อผู้พามเท่ากาลีบทสวดมีไว้เข้าใจสวดผี แต่พระม่วงจีท่องมนต์บ่ได้ นับอยู่นับกิน วันวันนั้นใจบอกแกว่นมนใดแบบพระ มันยังมาเปิงกับพรามแต่ละ เป็นกู้กันหันสมเปิงหมู่สาวหนุ่มน้อย เล่าขวัญอู้เถิงปอบ่มีเจิงแกว่นทำสักน้อย คนผู้ลวกเขาดักฟังกำถ้อย เลยจี้บอกลอยฮือลู่อย่าได้ติเตียนนินตาส่งยู่พระผู้บาปใบบ่ดีบ่นับถือพระ ฮือนับถือสีผ้าเหลืองกามี ดีงามเป่งป้อย ย่อมปะปนกัน ปัญญาใหญ่น้อยมีต่างกันไปแบบนี้พระดีมีหลาย ขอไข่บอกจี้กะพี่เปลือกหันแก่นใน อย่าตำนี้พระสนุกม่วนใจ จากเป็นบาปไปก็ใจมนเศร้า เขาเผาคอนผีจีพรามปู่เฒ่า เป็นอันสำเร็จเรียบร้อยเข้าของเงินคำมากมายบ่น้อย จ้างมาใหญ่น้อยคำปันที่พราหมณ์ได้รับเป็นของขนันตอบแทนรางวัลไถ่คืนหลาน น้อย บ่มีผู้ใดคนไหนห่วงห้อย มารับเอาไปเก็บไว้ ตระกูลวงศานั่นมาดูไร เป่าพักกาดไรเจ็ดวันบ่มีผู้รับยังของขนันเพราะว่าพราหมณ์มันไร้ญาติเกี่ยวข้อง เสนาที่กองร้องเป่าดังก้อง ฮือมาเอาทองสินทรัพย์ มาจ้างร้อยตัวไผ บ่มารับ เลยกลับเข้ายุ่งสร้างเดิมคนบาปหยาบจ้าบ่มีหยังเสริมบุญเก่าบ่เติมเพิ่มอยู่ส่งเฮือ ถึงมีเงินคำเลิศล้ำหมื่นตื้อไผตึงบ่ลือเล่าไว้เจื้อจาดปู่พรามเกิดมาอยากไล่เพราะบุญบ่ได้ขัดตำนรกรอไว้ ฮือมาใจกรรม ช่วยส่งอยู่น้ำ มืดดำบอดใบ มหาราชา เรื่องพามนั่นใสตามมี ในธรรมบอกจี้เลยยกมาเตรียมเป็นข้าวบทนี้อู้ถึงก่อนกี้จี้พราม อย่าได้ประนามผู้ข้าคนคว้ามาฮือฟังเต่าอีเต่านี่สู่กันฟัง ก่อนแหละนายเฮ้ย อันนี้แหละครับท่านผู้ฟังพ่อแม่พี่น้อง เนื้อหาสำคัญในธรรมชูชกนี่นะครับนี่เป็นว่าคนเฮานี่ ความโลภโลภ เปิ้นเอาหยังบ่เคยได้ของบ่เคยปะเคยปบของสักเตื้อเมื่อเปิ้นปูนบำเหน็จบำนาญฮือปูดโทกำเย็ดกำเย็ดจนต้องแตกตายอย่างปู่พราหมณ์คนนี้ครับความโลภนี่มันบ่จะดี แทนที่จะได้เป็นบ่ได้สักกรรม แล้วแหมอย่างหนึ่งคนเฮาบุญญาบารมีเนี่ยเปิ้น จึงบอกให้ได้ขตำกันไว้ นี่ ขนาดมีเงินคำต่ำใต้จ้างร้อยมาร้อยนะครับบ่สามารถจะครอบครองบ่สามารถจะไปต่อยอดได้เพราะว่าหาสติปัญญาบ่ได้ เพราะฉะนั้นคน เฮานี่ถ้าจะรักษาสมบัติรักษาทรัพย์สินได้ต้องมีสติปัญญาปัญญาประกอบตัว แบบตุจกนะครับจูจกะพราหมณ์นี่แหละ นะครับหาสติปัญญาปัญญาบ่ได้ก็บ่สามารถที่จะต่อยอดบ่สามารถที่จะครอบครองทรัพย์สมบัติอันมีค่าได้ นะครับกราบขอบพระคุณท่านเจ้าพระครูสถาพรธรรมประโชติวัดดอนชัยตารั่ว ตำบลสันบุเลยอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ครับก่อนใกล้แต่งแต้ม เป็นสติเตือนจิตใจให้แก่พุทธศาสนิกชนหมู่เฮาเจ้าข้าทั้งหลายครับ